สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สดชื่นแน่นอนนะคะ แอดเก็บตกสำหรับคอนเสิร์ตที่ซิดนีย์มาให้นะคะเขาก็มีเรียกว่าแฮชแท็กร่วมกันใน Twitter นะคะว่า Lisa Delight Sydney นะคะ ก็ต้องบอกว่าความน่ารักของน้องเนี่ยเกินต้านจริงๆนะคะ แล้วก็พามาดูมุมพ่อเสือปืนไวบ้างนะคะ ให้ดูคลิปนี้อ่ะและแอดจะยังไม่พูดอะไรนะคะ ดูกันให้ดีค่ะว่าเห็นอะไรในภาพนี้บ้างนะจ๊ะ ดูไม่ทันเพราะเห็นความน่ารักนะของแม่เสือลิสกับน้องแชงใช่ไหม ไม่เป็นไรให้ดูอีกรอบค่ะ แล้วดูกันให้ดีๆ แอดพามาจับผิดภาพทำไมเหรอ เหมือนเล่นเกมแข่งขันอยู่นะคะ เรียลลิตี้น่าดู ก็ต้องบอกว่านี่ล่ะค่ะ ดูจังหวะนี้สิคะ ตอนเดินหมุนตัวกลับไป เดี๋ยวนะมือไม้มันยังไงจ๊ะ ต้องไปแตะที่หน้าขาแชยองแบบนั้นนะคะ เรียกว่าเล่นกันจนชินละค่ะสำหรับคู่นี้นะ ซึ่งล่าสุดนะคะ นอกจากน้องลิสเนี่ยจะไปแตะองแตะอังเขาเบาๆแบบนี้แล้วนะคะ น้องแชงของเราก็แรปโชว์ไปเลยจ้ะ ท่อนของใครเอ่ยนะคะ แรปแบบปิดตา หลายคนแบบแชงปิดตาทำไม ก็จะยืนยันไงว่าฉันแรปได้โดยที่ฉันไม่ต้องดูเนื้อนะ พอแรปเสร็จก็ฟินค่ะ ตีมือกันแล้วก็โชว์กล้ามกันด้วย เบ่งกล้ามกันใหญ่เลย โอ้โห นี่เหมือนหนูน้อยอนุบาล3นะคะ ที่โชว์เสร็จแล้วหมั่นหมีมายืนรอถ่ายรูปนะ มันปลื้มปิ่ม มันประทับใจที่ไม่ลืมท่าเต้นอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ สำหรับคู่นี้คือแสบซนจริงๆ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะที่แอดเห็นแล้วโอ้ชอบมากเลย แล้วไม่รู้ว่าทุกคนเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยคิดถึงเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะคะ เพราะระหว่างที่เจ้ากระรอกน้อยอ่ะเขากำลังขอบคุณนะคิดถึงประเทศเขาอะไรก็ว่ากันไปขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงนะ ดูหนูลิสของเราสิคะก็นำไหว้ไปเลยสิคะนี่
I just noticed.
ไหว้แบบ 360 องศา ไหว้เหมือนตอนไหว้ครูมวยอ่ะ เอาเหมือนจริงๆนะ ก่อนชกอ่ะ คือแอดไม่รู้นะว่าทุกคนนึกถึงเรื่องอะไรนะคะ แต่แอดนึกถึงการแบบเหมือนรำไหว้ครูมวยอะค่ะ ที่ต้องหมุนให้รอบเวทีนะ หรือแม้แต่ตอนที่ชกชนะหรือแบบนักกีฬาไทยที่ไปชนะระดับโลกอะ ก็จะต้องหมุนไหว้รอบทิศแบบนี้นะคะ โอ้ เหมือนจริงๆนะคะ พอน้องนำปุ๊บ ทั้งทีมก็ตามสิคะ คราวนี้ไหว้ขอบคุณกันใหญ่เลยทีเดียวนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยแอดก็ไปดูคำแปลเนาะของแบบเป็นประเทศแถบเพื่อนบ้านเราแบบนี้ ซึ่งก็จะเข้าใจวัฒนธรรมการไหว้นะคะ เขาก็บอกตรงกันว่าลิซ่าน่ะนำไหว้นะ ลิซ่านำขอบคุณนะแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆเนี่ยต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะสายฝอฝรั่งทั้งหลายเนี่ย เอาจริงๆเขาก็ชอบเมืองไทย แล้วเขาก็รู้ว่าน้องลิสเป็นคนไทยเนี่ยแอดว่าตรงเนี้ยเขาต้องเข้าใจอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะที่น้องนำการไหว้การใช้ภาษาไทยเนี่ยออกไปทั่วโลกอีกแล้วนะคะทุกคนก็คือปลื้มปิ่มไม่ไหว อยากจะไปคล้องเขาเรียกว่าอะไรอะ เหรียญทองให้น้องอะไรแบบนั้นเลยนะ ในฐานะทูตนะคะเจริญสัมพันธไมตรีค่ะ เอาไทยเนี่ยไปทั่วโลกนะ World Tour ยังไงอ่ะก็เหมือนน้องพาความเป็นไทยไปทั่วโลกแล้วนะทุกคน พาไปด้วยงบของ YG ด้วยนะ <laughs> อันนี้เด็ด แล้วก็วันนี้มาทิ้งท้ายด้วยอีกหนึ่งมีมนะคะ เรียกว่าแต่ละคนเนี่ยมีคอนเทนต์ให้ทำนี่แบบ จุกจิกจุกจิกไปหมดนะคะพอ lalisa ของเราอย่างที่แอดทำไปคลิปที่แล้วเลยว่า โอ้โห acting เก่ง acting แบบต้องได้มงลงหรือว่าได้ถ้วยแล้วนะคะพอล่าสุดก็ไปทำท่านี้ค่ะทุกคน ไม่รู้ไปเห็นอะไรถูกอกถูกใจเข้านะ จนบินบลิงไทย <laughs> บลิงคืออะไร จนบลิงไทยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีฉันก็ได้ลูกสาว บางทีฉันได้ลูกชาย บางทีลูกฉันเป็นกระเทยหรือเปล่านะ ดูท่าสิ พี่กระเทยบอกหรือเปล่านะคะจริตจักการนี่โอ้โห แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ความน่ารักตรงนี้นะคะ คือทำให้ทุกคนที่อยู่ด้วยเนี่ยยิ้มได้หัวเราะได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ต่างชาติบอกเลยนะคะ บอกว่าใครอยู่ใกล้ลิซ่าเนี่ยก็หุบยิ้มไม่ได้ เพราะน้องเป็นคนน่ารักแบบนี้เสมอนะคะ แล้วก็อยากทำฉันก็ทำอ่ะ เป็นตัวของตัวเองนะ แต่สิ่งที่น้องทำเนี่ยก็ไม่เคยเดือดร้อนใคร ที่สำคัญให้ความสุขแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศให้บริเวณนั้นเนี่ย เรียกว่าเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์ขึ้นมาเลยนะ คือมันน่ารักไปหมดนะคะทุกคน ซึ่งนอกจากบลิงเนี่ยจะชื่นใจนะสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะ คนที่เห็นผ่านจอเนี่ย เชื่อว่า member ทั้งหลายที่อยู่ด้วยก็อารมณ์ดีตามๆกันไปนะคะ ไม่งั้นไปแตะอังแม่ชายองแม่ชายองเขาจะไม่เคยว่าสักคำเลยเห็นไหมทำอะไรก็อารมณ์ดีไปหมดนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ค่ะสาวๆก็จะอวดความน่ารักนะคะ อยู่ที่ซิดนีย์อีก1วันนะคะ เข้าไปดูก็โซเอาทุกรอบนะคะ ทุกบัตรเลย ขายเกลี้ยงค่ะ ไม่เหลือสักตั๋วนะคะ แล้วก็ยังมีภาพแฟนๆนะ มายืนส่งศิลปินที่เขารักนะ อยู่บนชั้นจอดรถด้วยนะ เพราะว่าหลังๆนี้ก็ไม่มีการได้แบบไฮทัชหรือว่าสาวๆออกมาทักทีหลังใช่ไหมก็ทำให้แฟนๆเนี่ยหาทางไปส่งกันที่ลานจอดรถนะคะ น่าเอ็นดูไม่ไหวค่ะ หลายคนบอกว่ามาเล่าประสบการณ์นะคะ อันนี้เป็นต่างชาติเนาะ ก็ของออสเตรเลียนี่แหละ ล่าสุดเขาก็มาบอกว่าแบบ โอ้โห มันทรหดมากนะ กว่าจะได้เข้าไปลงหลุม กว่าจะรอนะ กว่าจะแสดง แล้วมันจะเข้าจะออกมันก็ลำบากไงทุกคนนึกออกไหม อยู่แล้วมันก็ต้องอยู่เลย เลยแบบนี้เนาะ ก็เลยทำให้แบบทุกคนสู้ชีวิตมาก เพื่ออยากจะเจอสาวๆ blackpink ใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็นับถือใจบลิงจริงๆค่ะ มาด้วยรักแล้วก็เปี่ยมศรัทธาในตัวสาวๆจริงๆนะคะทุกคนว่าแล้วก็ปลื้มแทนนะคะเนาะอะยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมี sound check ใช่ไหมแล้วก็มีรอบจริงอีกไม่รู้จะไปแสบไปซนอะไรกันอีกนะคะใครก็ได้ช่วยแอดจับปูใส่กระด้งทีเถอะค่ะ